หากพรหมลิขิตถูกกำหนดไว้ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ฉันเชื่อว่าต้องหาคุณพบ และเราต้องได้อยู่ด้วยกัน มันทำให้ฉันอยากไปอยู่ในโลกที่มีคุณ คุณใช่คนที่เบลตามหาคนนั้นไหมนะ รีบมาที่เพลงกระบี่เมฆา เบลรอคุณอยู่ที่นี่